ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำภาพ slow motion นะฮะ ด้วยโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้นะขั้นแรกเราไปหาวิดีโอมา เอ่อวิดีโอ อืม เอาเป็น พี บี ทำมาโครแล้วกัน อืม เสียงไม่มีก็ลบทิ้งแม่งเลย ดูครับ ผู้เล่นนี้ก็คือน้องผมเอง เขาทำมาโครนะ มันก็จะลักษณะเหมือนโปรสักเล็กน้อย ก็จะกด control แล้วก็คลิกลากนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็กดดูครับ มันจะไม่ค่อย slow slow เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเล่นเร็วอ่ะ มันจะต้อมต้อมไปเรื่อย อ่ะ แล้วนี้เรามาดูเพลงมั่ง ว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ เพลง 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 เออ เพลง เพลง อยู่ในดาวน์โหลด เอาเพลง เอาเพลงในดาวน์โหลดแล้วกัน เอานี้แล้วกัน เรามาฟังกันก่อน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปรับเร็วก็ได้ กด control แล้วก็ลากอะ แต่มันจะเร็วเกินไป แล้วแต่เราจะตั้ง อันนี้มันเร็วเกินไปแล้ว เราก็ตั้งให้มันพอๆก่อน แล้วกด กดช้าๆก็ยาวไปเลย ช้าขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เรา ประมาณนี้ก็ได้ โอ้โห ลาก โคตรลากเลยอะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ